ถ้าคุณดูแลลำไส้คุณให้ดีเนี่ยนะแทบจะหายทุกโรคงั้นเรามารู้กันการดูแลลำไส้ทานอาหารที่เลี้ยงแบคทีเรียตัวดีๆมันก็ต้องการอาหารก็ไปกินนะซึ่งไม่ใช่อาหารทุกชนิดนะคะที่จะไปเลี้ยงแบคทีเรียดีๆมันได้มันต้องเป็นอาหารที่ผ่านน้ำย่อยไปให้ที่ลำไส้ใหญ่มันไม่ใช่โดนย่อยจนหายไปหมดแล้วคือพรีไบโอติกใช่ไหมเป็นอาหารพรีไบโอติกหอมใหญ่หอมแดงกระเทียมหน่อไม้ฝรั่งแอปเปิ้ลข้าวโอ๊ตกล้วยเห็ดโกโก้อาหารพวกนี้มันจะผ่านน้ำย่อยของเราได้ไปเป็นอาหารของแบคทีเรียดีๆในลำไส้ใหญ่ข้อที่2กินแบคทีเรียดีๆไปเลยกินโปรไบโอติกเข้าไปเลยข้าวหมักของที่มันมีการหมักดองกิมจิมิโซะเทมเป้ apple cider vinegar คอมบูชาคนก็บอกเฮ้ยของหมักดองกินได้เหรอหมอต่างกันนะคะของหมักดองจากพืชจากผักมีประโยชน์มีแบคทีเรียดีๆแต่ไม่ใช่ของหมักดองที่เกิดจากปลาร้าไส้กรอกอีสานนี่ไม่ใช่นะคะมันหมักดองจากสัตว์อันนั้นไปเลี้ยงแบคทีเรียตัวไม่ดีเราต้องมั่นใจหน่อยว่าดองสะอาดเอ็กซ์ไซส์บ้างมีการเคลื่อนไหวลำไส้มันจะมีการเคลื่อนตัวแล้วคนไข้จะลดอาการท้องอืดไม่ต้องมากก็ได้มีการกระโดดตบมีการเดินเคลื่อนมีการเคลื่อนไหว10นาที15นาทีจะดีมาก